มาออกแล้ว ขณะนี้ กอรี่รันเนอร์เป็นตัวนำโทเลโต้ตัวที่สองโชคดีสุทธิรักษ์ตัวที่สามเซเว่นเฮฟเว่นที่สี่มิเตอร์ที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้ากอรี่รันเนอร์เป็นตัวนำเซเว่นเฮฟเว่นตัวที่สองโชคดีสุทธิรักษ์ตัวที่สาม มินิเตอร์ตัวที่สี่ ที่ป้ายแปดกอรี่รันเนอร์เป็นตัวนำเซเว่นเฮฟเว่นตัวที่สองโชคดีสุทธิรักษ์ตัวที่สาม มินิเตอร์ตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดเซเว่นเฮฟเว่นเป็นตัวนำกอรี่รันเนอร์ตัวที่สองเอลินโยตัวที่สามโชคดีสุทธิรักษ์ตัวที่สี่โชคดียอดแสนชัยที่ห้า ที่โค้งป้ายออกทางตรงกอรี่รันเนอร์เป็นตัวนำเอลินโยตัวที่สองเซเว่นเฮฟเว่นตัวที่สามโชคดียอดแสนชัยตัวที่สี่ขณะนี้กอรี่รันเนอร์เป็นตัวนำเอลินโยตัวที่สองโชคดียอดแสนชัยตัวที่สามขณะนี้กอรี่รันเนอร์เป็นตัวนำเอลินโยที่สองโชคดียอดแสนชัยที่สาม